สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระ-มี เพราะเรามีสาระค่ะ ต้องบอกเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่ก็จะเล่าให้ฟังว่ากษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่ แปด เนี่ยเป็นกษัตริย์ที่แบบโรแมนติกที่สุดในโลกคือเอ่อยอมสละราชบัลลังก์เพื่อหญิงที่ตัวเองรักนะคะ เราฟังตอนเด็กก็แบบอินว่าแบบ เรื่องจริงเดี๋ยวนี้กษัตริย์ที่แบบยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารักจริงๆ แต่พอโตขึ้นมาแล้วเราก็ได้เริ่มเรียนรู้สิ่งต่างๆ โอ้ตาย plot twist มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เรื่องจริงนี่มัน dark กว่ากันเยอะเลยนะคะ ในคลิปนี้เราจะโฟกัสเรื่องของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดกับนาซีแล้วก็ฮิตเลอร์นะคะ ส่วนเรื่องความรักของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดกับวอลเลซซิมสันเนี่ยเราจะเก็บไว้เล่าในครั้งหน้า เพราะบอกเลยว่าความรักของทั้งคู่นี่มันพิลึกพิลั่นไม่เหมือนกับที่เราเคยได้ยินมานะคะ เรามาเริ่มที่เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดนะคะ ในเวลานั้นต้องเรียกว่าเป็นหนุ่มฮอตของอังกฤษเลยก็คือเขาบอกว่าเป็นหนุ่มหล่อนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์แบบ bad boy นะคะ ก็เป็นที่ชื่นชอบของคนอังกฤษเป็นที่รัก แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าพระองค์เนี่ยคือทายาทคนต่อไปนะคะ คราวนี้สองคนนี้มาเจอกันได้ยังไง ตอนที่มาเจอกันเนี่ยพระองค์อายุ สามสิบหก นะคะ ส่วนวอลลิสซิมสันเนี่ยอายุ สามสิบสี่ ในเวลานั้น วอลลิสซิมสันนี่ก็คือว่าก่อนหน้านี้เธอเคยแต่งงานครั้งแรกนะคะ กับผู้ชายอเมริกันซึ่งเรียกว่าโชคร้ายสำหรับเธอ เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่ก้าวร้าวรุนแรง แล้วก็ตบตีทำร้ายเธอนะคะ จนกระทั่งเธอมาเจอกับสามีคนที่สองก็คือเออร์เนสต์ซิมสันเนี่ยซึ่งเป็นผู้ชายที่เรียกว่ามีเป็นสองสัญชาติก็คือว่าเอ่อพ่อเนี่ยเป็นเอ่ออังกฤษแต่แม่เนี่ยเป็นอเมริกันนะคะ แล้วก็มีการศึกษาดีค่ะจบฮาร์วาร์ดแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลิกสัญชาติอเมริกันแล้วก็ย้ายมาอยู่อังกฤษ โดยอาชีพเนี่ยเป็นนักธุรกิจ ส่วนวอลเลซซิมสันก็ย้ายตามมาด้วย แล้วเออร์เนสต์ซิมสันนี่แหละค่ะก็เป็นผู้ที่นำวอลเลซซิมสันเนี่ยเข้าไปในวงสังคมอังกฤษชั้นสูง ต้องบอกก่อนว่าทิ้ง bomb ตรงนี้เลยว่าเออร์เนสต์ซิมสันเนี่ยคือรักแท้ของวอลเลซซิมสันค่ะนะคะ แล้วก็ตอนที่ย้ายเข้ามาอังกฤษเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเออร์เนสต์เนี่ยเป็นคนที่มีความนิยมในลัทธิฟาสซิสต์แล้วก็เป็นพวกที่นิยมฮิตเลอร์ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าวอลเลซซิมสันเนี่ยก็มีจิตใจโน้มเอียงไปทางด้านนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในกลุ่มวงสังคมชั้นสูงของพวกเขาในขณะนั้นก็คือคนที่มีความคิดแบบเดียวกันเนี่ยมารวมตัวกัน แล้วเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็เข้ามาในอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่า อย่างที่อธิบายว่ามันเป็นกลุ่มคนชั้นสูงที่มีความนิยมในลัทธิฟาสซิสต์ แล้วฟาสซิสต์มันคืออะไร มันก็คือลัทธิที่เขาเอ่อต่อต้านประชาธิปไตยแบบเสรี ก็คือรวมอำนาจไว้ที่บุคคลชั้นสูงระดับสูง แล้วประชาชนก็มีหน้าที่ที่จะต้องเชื่อฟังคนระดับสูง นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมบุคคลเหล่านี้ถึงนิยมฟาสซิสต์ เพราะว่า เขาเป็นคนที่เรียกว่าตัวเองมีอภิสิทธิ์ก็อยากจะคงความเป็นอภิสิทธิ์ของตัวเองไว้ แล้วนาซีเนี่ยมันก็ใกล้ชิดกับความเป็นฟาสซิสต์นะคะ เพียงแต่ว่าลัทธินาซีเนี่ยเพียงแต่อาจจะมีความเข้มข้นในแง่ของการเกลียดยิว หรือการยกย่องชาติตัวเองเป็นชาวอารยัน แต่โดยส่วนอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมาก เพราะฉะนั้นมันก็เลยปิดกลุ่มคนที่นิยมฮิตเลอร์ แล้วเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย เพราะว่า ในกลุ่มนั้นมีบุคคลที่มีชื่อคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้นำสหภาพฟาสซิสต์ในอังกฤษก็คือชื่อเซอร์ออสวอลด์มอสลีย์นะคะ ในบันทึกเนี่ยมีการกล่าวว่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเคย นั่งถามกับมอสลีย์อย่างจริงจัง คือมีความสนใจว่าสหภาพของ you ทำอะไรบ้าง แล้วก็เคยพูดประโยคเหมือนกับว่าอังกฤษเนี่ยควรจะเข้าใจเยอรมันนะคะ เพราะฉะนั้นมันแสดงถึงว่าพระองค์เนี่ยมีแนวโน้มอยู่แล้วว่ามีความเห็นใจเยอรมันแล้วก็สนับสนุนฮิตเลอร์ในเวลานั้นนะคะ แล้วการพบของทั้งสองคนเนี่ย มันไม่ได้โรแมนติกอย่างที่เราเคยคิดเอาไว้ก็คือว่า อย่างที่เล่าให้ฟังว่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นหนุ่มเจ้าสำราญเป็นเพลย์บอยแล้วก็มีผู้หญิงตลอดเวลาไม่เคยขาดผู้หญิงอย่างนั้นเลยนะคะ และคนนี้ชู้รักคนหนึ่งของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในวงสังคมเดียวกันกับวอลเลซซิมสัน คนนี้ระหว่างที่เธอไม่อยู่เนี่ย เธอก็บอกเออฉันไม่อยู่ฝากดูแลเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดให้ฉันหน่อยนะ ประมาณว่า ฝากปลาย่างไว้กับแมว เพราะว่าหลังจากนั้นที่เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดได้รู้จักกับวอลเลซซิมสันเนี่ยก็เรียกว่าตกหลุมรักอย่างแรง ชนิดที่เรียกว่า พอชู้รักคนนั้นกลับมานี่คืองง ฉันโดนทิ้งโดยปริยายนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็คือเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็ คลั่งรัก วอลเลซซิมสันอย่างมาก ในขณะที่วอลเลซซิมสันเนี่ย ก็ต้องบอกว่า จริงๆแล้วเธอยังรักสามีเธออยู่ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะ แล้วถ้ามีจะมีคนถามว่าแล้วเออนี่ซิมสันไม่รู้เรื่องนี้เหรอ ก็ต้องบอกว่ารู้ค่ะ แต่ว่าสังคมอังกฤษสมัยนั้นมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ เพราะว่าการที่ วอลเลซซิมสันเนี่ยเป็นชู้รักคนโปรดของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ย มันทำให้พวกเขาได้ผลประโยชน์ไม่ว่าจะในเรื่องของ connection เรื่องของ business นะคะ แล้วเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดนี่คือประโคมซื้อเครื่องประดับราคาแพง ซื้อเสื้อผ้าราคาแพงให้กับวอลเลซซิมสัน ซึ่งวอลเลซซิมสันก็ ชอบใจแล้วก็ต้องบอกว่าเธอไม่คิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะยืนยาว เพียงแต่เธอคิดว่า เธอได้ผลประโยชน์ เธอก็ไม่ไม่รู้สึกว่ามันเสียหายอะไรนะคะ ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยเป็นช่วงที่ฮิตเลอร์เนี่ย มาเป็นผู้นำแล้วก็มีอำนาจมากขึ้นนะคะ ในขณะที่ความรักของทั้งสองนี่ก็เรียกว่า ร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงเมื่อตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ก็ปรากฏว่าพระเจ้าจอร์จที่ห้าก็สิ้นพระชนม์ แต่ก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์เนี่ยพระองค์เคยพูดประโยคนึงกับคนใกล้ชิดนะคะ พระองค์บอกว่า หลังจากที่ฉันสิ้นไปแล้วเนี่ยเจ้าเด็กเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็คงทำลายชีวิตตัวเองในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี ต้องบอกว่าพระองค์ก็ รู้จักลูกชายของตัวเองดีนะคะ เพราะว่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นคนที่รักสนุก แล้วก็ใช้ชีวิตไปวันๆก็คือ เอ่ออยากพูดอะไรก็พูด อยากทำอะไรก็ทำ ตอนที่พระองค์ขึ้นครองราชย์เนี่ยก็คือตอนนั้นพระองค์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ แต่ว่า รัฐบาลอังกฤษนี่ก็ปวดหัว เพราะว่า เหมือนกับเด็กในร่างผู้ใหญ่ก็คือพระองค์เป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย ก็คือชีวิตใช้ สนุกไปวันๆนะคะ หลังจากที่พระองค์เนี่ยขึ้นครองราชย์นะคะ พระองค์ก็แสดง ความต้องการชัดเจนที่ต้องการที่จะแต่งงานกับวอลลิสซิมสัน ซึ่งมีการกล่าวว่าเออร์เนสเนี่ยก็มีการ ขอพบขอคุยกับเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดบอกว่าจะเอายังไงกับวอลลิสเนี่ย เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็บอกว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าฉันจะแต่งงานกับวอลลิส ซึ่งนำมาสู่การ ฟ้องหย่าในเวลาต่อมา ก็คืออังกฤษในเวลานั้นเนี่ยการหย่าเป็นเรื่องยากนะคะ จะต้องมีส่งความร้องถึงศาล ซึ่งรายละเอียดที่พิลึกพิลั่นเนี่ยเราจะเอามาเล่าให้ฟังต่อไปใน คลิปความสัมพันธ์ระหว่างวอลลิสซิมสันกับเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดนะคะ พระองค์ก็มีการยืนยันแน่นอนกับทางรัฐบาลว่าพระองค์เนี่ยต้องการจะแต่งงานกับวอลลิสซิมสัน ซึ่งในเวลานั้นเนี่ย การที่จะมีควีนเป็นผู้หญิงที่เคยผ่านการแต่งงานเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ และอย่าลืมว่าเวลานั้นเนี่ยวอลลิสซิมสันยังไม่ได้หย่าขาดนะคะ เพราะฉะนั้นสถานะของเธอก็คือผู้หญิงที่ยังแต่งงานและมีสามีอยู่ แต่ ก็มีการหย่าร้างในเวลาตามมา ตามที่บอกเอาไว้ก็คือว่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็เหมือนไปกดดันวอลลิสซิมสันว่าพระองค์ต้องการจะแต่งงานกับเธอ ซึ่งเธอเองก็ต้องเรียกว่าตกกระไดพลอยโจรนะคะ จนวินาทีสุดท้าย เพราะว่าหลังจากที่พระองค์ประกาศเนี่ย คือก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ย มันรู้กันอยู่ในวงสังคมชั้นสูงแคบๆ แล้วมันก็อยู่ในความกังวลของรัฐบาลก่อนหน้านี้มาด้วย เพราะว่า วอลลิสซิมสันอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ว่าเธอก็เป็นกลุ่มคนที่นิยมฟาสซิสต์ แล้วเธอเอง ก็มีข่าวลือที่ว่าเธอมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับทูตเยอรมันประจำ อังกฤษในเวลานั้นก็คือโจฮาคิม กล่าวกันว่าสองคนเนี่ย มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเราไม่รู้ความจริงนะคะก็มีข่าวบอกว่า โจฮาคิมเนี่ยส่งดอกคาร์เนชั่นให้เธอทุกวันเป็นจำนวนสิบเจ็ดดอก ว่ากันว่าตัวเลขสิบเจ็ดนั้นเป็นตัวเลขของครั้งของความสัมพันธ์ที่สองคนมีด้วยกันแต่อันนี้ก็ไม่ยืนยันนะคะแต่เป็นข่าวลือที่เขามักจะเอามาเล่าถึงเพราะฉะนั้นรัฐบาลอังกฤษมีความกังวลอยู่แล้วว่า ถ้าเกิดว่า ได้กษัตริย์ที่วันๆก็ไม่ได้สนใจอะไรจะพูดอะไร อยากจะพูดอะไรก็ไม่ระวังคำพูดแล้วก็ไม่ได้มีความสนใจในเหตุบ้านการเมืองแล้วยังมีพระชายาซึ่งมีจิตใจมีความสัมพันธ์กับใกล้ชิดกับคนที่เป็นเยอรมันก็กลัวว่าเหมือนกับเธอจะเป็น spy ด้วยหรือเปล่าคือความกังวลมันไปถึงจุดนั้นไงคะรัฐบาลอังกฤษกล่าวกันว่านะคะก็เลยถือโอกาสนี้แหละใช้ในการกดดันพระองค์ก็เลยบอกพระองค์บอกว่า พระองค์ต้องเลือกเอานะเพราะว่าตามกฎตอนนั้นก็คือคนที่แม้ว่าเธอจะหย่าแล้วในเดือนตุลาคม ปีนั้นนะคะ เธอก็ยังไม่สามารถเป็นควีนได้เพราะว่ากฎของคนเป็นควีนตอนนั้นก็คือต้องไม่เคยผ่านการแต่งงานและการหย่าร้างมาก่อนแต่เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็ยืนยันรัฐบาลก็บอกว่ามีทางเลือกสองทางทางแรกก็คือพระองค์สละราชสมบัติและพระองค์ก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้อีกทางก็คือพระองค์ก็ต้องเลิกกับผู้หญิงคนนี้แล้วก็มาเป็นกษัตริย์ ซึ่งเขาก็พอจะรู้เป็นในๆอยู่แล้วด้วยนิสัยของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดนะคะ เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดบอกฉันยอมสละราชสมบัติ มันก็เลยนำมาสู่วันที่พระองค์เนี่ยออกวิทยุประกาศให้คนทั้งประเทศ รู้ว่าพระองค์จะสละราชสมบัติเพื่อหญิงที่พระองค์รัก มันก็มี reaction ที่ต่างไปในเวลานั้น บางคนก็รู้สึกว่าในเวลานั้นก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องโรแมนติก ที่โอกษัตริย์คนหนึ่งนะคะที่แบบยอมสละราชบัลลังก์เพราะว่า พระองค์เนี่ยเรียกว่า ครองราชบัลลังก์ไม่ถึงหนึ่งปีนะคะสามร้อยยี่สิบหกวันเท่านั้นเองส่วนอีก reaction หนึ่งจากคนในอังกฤษก็คือว่าบอกว่าพระองค์ทรยศประเทศเพราะว่า พระองค์เห็น ผู้หญิงคนหนึ่งสำคัญกว่าประเทศชาติหรือราชบัลลังก์อันนี้ก็แล้วแต่คนคิดส่วนวอลเลซซิมสันแน่นอนคนเกลียดทั้งประเทศซึ่งจะว่าไปก็ไม่ค่อยยุติธรรมกับเธอเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้อยากแต่งงานนะคะ เพราะในวินาทีสุดท้ายเนี่ยเธอรู้ถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในประเทศเนี่ยเธอก็รู้สึกไม่ดีเธอก็ บอกกับเอ็ดเวิร์ดบอกว่า ให้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเลิกกับเธอเถอะแล้วเธอจะออกไป นะคะเพื่อจบสิ้นปัญหาอันนี้ปรากฏว่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดบอกว่าถ้าเธอไปฉันจะกรีดมือฆ่าตัวตาย เธอก็เลยไม่รู้จะทำยังไงถึงได้บอกว่าเธอก็ตกกระไดพลอยโจรต้องยอมแต่งงานแล้ววันที่พระองค์ประกาศสละราชสมบัตินั่นน่ะวันนั้นน่ะ รัฐบาลอังกฤษเนี่ยก็ต้องนำตัววอลเลซซิมสันนะออกจาก เอ่ออังกฤษโดยทันทีโดยจับขึ้นรถแล้วก็ไม่ใช่จับเอาตัวขึ้นรถแล้วก็ให้เธอหมอบลงกับเบาะเพื่อที่คนจะได้ไม่เห็นนะคะเพราะว่ากลัวถึงความโกรธแค้นที่รุนแรงของประชาชนส่วนตัวพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดเองเขาว่ากันว่าคืนนั้นน่ะ ทั้งครอบครัวเนี่ย panic ตกใจกันไม่รู้จะทำยังไงคือมันเป็นเรื่องที่ทุกคนคิดไม่ถึงแล้วเจ้าชายอัลเบิร์ตซึ่งเป็นพระเชษฐา ที่ต่อมาก็คือพระเจ้าจอร์จที่หกในเวลานั้นเนี่ย ไม่ได้เตรียมตัวคือทั้งชีวิตของพระเจ้าจอร์จที่หกเนี่ยไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะมาเป็นกษัตริย์นะคะพระเจ้าจอร์จคนเดียวกับที่ในหนังเรื่อง King's Speech ที่ว่าพระองค์มีปัญหาในเรื่องการพูดนั่นแหละค่ะคนนั้น พระองค์ก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเขาก็ panic กันร้องไห้ตกใจปรากฏเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด สบายใจโล่งอกว่าเออฉันไม่ต้องเป็นกษัตริย์แล้วฉันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นคือคิดแบบง่ายๆแล้วก็ว่ากันว่าพระองค์ก็คืนนั้นก็เมาหลับสบายไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็เดินทางไปแต่งงานกับวอลเลซซิมสันที่ฝรั่งเศสนะคะโดยที่ราชวงศ์เนี่ยก็ไม่มีใครไปเพราะว่าไปไม่ได้เพราะว่าการไปมันเป็นการยอมรับสถานะของวอลเลซซิมสันก็เลยไม่มีใครไป แล้วสิ่งที่ทำให้เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดโกรธก็คือว่า ทางรัฐบาลเนี่ย ให้ยศของวอลเลซซิมสันเนี่ยเป็นดัชเชสแต่ว่าไม่ให้ อิสริยยศข้างหน้า เอช อาร์ เอช ก็คือไม่สามารถใช้คำว่าเจ้าหญิงได้เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็โกรธประมาณว่านี่คือผู้หญิงที่ฉันรักมาทำอย่างนี้ได้ไงมันเป็นการดูถูกพระองค์ก็เลยบอกว่า งั้นฉันไม่กลับอังกฤษฉันจะอยู่ที่ฝรั่งเศสนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพระองค์ถึงอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วปีถัดมาก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด อย่างที่เคยเล่าเรื่องชาลส์เอ็ดเวิร์ดในคลิปเรื่องเกิดอย่างเจ้าชายตายอย่างนาซีก็มาติดต่อกับเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดบอกว่าเออ อยากจะให้พระองค์ไปเยือนเยอรมันนะคะมันก็เป็นเรื่องของการเมืองนั่นแหละ ก็รู้อยู่แล้วว่าพระองค์มีใจเพราะว่ามันมีการส่ง ข้อมูลต่างๆอยู่แล้วว่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดมีจิตใจโน้มเอียงด้วยไม่ว่าด้วยวิธีการพูดกับทูตเยอรมันว่าเออความสัมพันธ์ของเราเนี่ยนะระหว่างอังกฤษกับเยอรมันเนี่ยมันควรจะแน่นแฟ้นเพราะฉะนั้นฮิตเลอร์ก็เลยส่งชาลส์เอ็ดเวิร์ดให้มาติดต่อกับเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็ด้วยใจหนึ่งที่พระองค์เนี่ยก็เป็นคนที่ชื่นชอบเยอรมันอยู่แล้วนะคะแต่มันมีอีกสองเหตุผลที่กล่าวกันว่าทำไมพระองค์ถึงตัดสินใจที่ไปเยือน เหตุผลแรกก็คือต้องการหักหน้าพระเจ้าจอร์จที่หกประมาณว่า เออไม่ชอบใช่ไหมฉันก็จะไปเยอรมันเหตุผลที่สองก็คืออย่างที่เมื่อกี้ที่เราให้ฟังว่า ทาง ราชวงศ์กับทางรัฐบาลเนี่ยไม่ให้ยศกับวอลเลซซิมสันไม่ให้ เอช อาร์ เอช พระองค์ก็บอกกับทางเยอรมันว่า ไปก็ได้นะแต่ว่าต้องปฏิบัติ กับวอลเลซซิมสันเนี่ยเหมือนกับเธอเป็นราชินีกูล นะคะให้เกียรติให้ศักดิ์ศรีเธอเพราะว่าลึกๆเนี่ยซึ่งเป็นเป็นเรื่องเป็นผู้ชายที่แปลกมากก็คือในส่วนหนึ่งก็คือฉันไม่อยากจะรับผิดชอบเป็นกษัตริย์แล้วชีวิตฉันมันเหนื่อยฉันต้องคิดมากแต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยพระองค์ลึกๆก็มีความรู้สึกว่า เอ่อด้วยความรักวอลเลซซิมสันเนี่ยก็เหมือนกับ ไม่สบายใจหรือรู้สึกผิดว่า ไม่สามารถทำให้หญิงที่ตัวเองรักเนี่ยได้เป็นตำแหน่งราชินีหรือได้รับยศ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยตัดสินใจไปแล้วก็นั่นก็เป็นนำมาสู่ ข่าวที่มันดังไปทั่วโลกเลยว่ากษัตริย์อดีตกษัตริย์องค์นี้ ทำไมถึงไปมีความสัมพันธ์กับ คนอย่างฮิตเลอร์นะคะแล้วพระองค์ก็แต่พระองค์ก็ไม่สนใจอ่ะฉันจะทำอย่างนี้นี่ก็คือตัวตนของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด นะคะก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ย ก็เป็นช่วงที่ อังกฤษเนี่ย เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะเข้ารบกับ เยอรมันแบบเต็มตัวแล้วแล้วก็ในปีเดียวกันนั้นเองเยอรมันก็บุกไปฝรั่งเศสเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดกับวอลเลซซิมสันก็เลยต้องหนีออกมานะคะเพื่อความปลอดภัย ก็หนีมาอยู่ที่ สเปนแล้วก็โปรตุเกสเพราะสองประเทศนี้มี เส้นแดนติดกันในเวลานั้นเนี่ยสเปนกับโปรตุเกสยังเป็นประเทศที่เป็นกลางอยู่ แต่ณเวลานั้นซึ่งวินสตันเชอร์ชิลเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะคะก็ส่ง เอ็ม ไอ ซิกซ์ ส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปคอยจับตาดูพระองค์เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเยอรมันคิดอะไร ต้องการทำอะไรแล้วหลังจากนั้นวินสตันเชอร์ชิลก็เกิดความกังวลมากขึ้นนะคะว่าอาจจะเกิดปัญหา หรือเปล่าที่เยอรมันอาจจะพยายามชักจูงใจพระองค์ให้เปลี่ยนไปหรือไปเข้าร่วมก็กังวลก็เลยตัดสินใจว่า โทรเลขไปให้เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดบอกว่า แต่งตั้งด้วยอำนาจที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเนี่ยก็แต่งตั้งให้เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นผู้ว่าการบาฮามัสนะคะซึ่งเป็นหมู่เกาะที่อยู่ตรง แถวทะเลแอตแลนติกเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆว่าอยากจะส่งให้เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดกับวอลเลซซิมสันไปอยู่ไกลที่สุดเพื่อที่แบบห่างจากเยอรมันห่างจากนาซี เพื่อจะตัดปัญหาอันนั้นเป็นความตั้งใจก็คือแต่งตั้งให้พระองค์ไปเป็นผู้ว่าการซึ่งตอนนั้นบาฮามาสยังเป็น เขาเรียกว่าอะไรอาณานิคมของอังกฤษอยู่นะคะ เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็ไม่พอใจเหมือนกับแบบฉันเป็นอดีตกษัตริย์มาตั้งให้ฉันเป็นผู้ว่าการ ที่เกาะเล็กๆนี่ฉันไม่ชอบแล้วก็พระองค์ก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือพระองค์ได้รับการติดต่อจากเยอรมันนะคะเพราะว่าเยอรมันในเวลานั้นมีสถานทูตอยู่ แล้วเยอรมันก็ส่งข่าวบอกว่าพระองค์นะอย่าเพิ่งไปไหนให้อยู่ตรงนั้นเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงเผื่อว่าอังกฤษแพ้เราชนะ แล้วก็หยอดคำหวานว่าเออพระองค์อาจจะได้กลับมาเป็นกษัตริย์นะแล้วพระองค์ก็อาจจะ เรียกถูกเรียกว่าเป็นผู้นำสันติภาพของโลกก็ได้ เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็เคลิ้มก็เหมือนกับแบบเออฉันก็อยากเป็นอย่างนั้นเหมือนกันพระองค์ก็เลยอยู่ต่อที่ โปรตุเกสต่อเป็นเดือนเลย เชอร์ชิลก็ กังวลใจมากนะคะเป็นห่วงเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเยอรมันคิดอะไรอยู่ ก็ปรากฏว่าฟางเส้นสุดท้ายก็คือว่า เอ็ม ไอ ซิก เนี่ยได้รับข่าว มาว่ามันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า Operation Willy ก็คือนาซีเนี่ยต้องการวางแผนที่จะจับตัวเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดกับวอลเลซซิมสันเนี่ยแล้วก็เอาตัวไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ก็คือเยอรมันมีความตั้งใจว่า อาจจะจับพระองค์เนี่ยไว้ มีการต่อรองหรือไม่ก็เป็นกษัตริย์หุ่นเชิด พอ วินสตันเชอร์ชิลได้รับข่าวนี้ปุ๊บ ก็ตัดสินใจทันทีอย่างที่เราบอกว่ามีการส่ง เอ็ม ไอ ซิก ไปคอยเฝ้าดูใช่ไหมคะก็ส่งคำสั่งแล้วคำสั่งนี้ น่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าคนที่มาเขียนรายละเอียดเรื่องนี้คือเซอร์ปีเตอร์รัสเซลเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย เซอร์ปีเตอร์ก็เป็นเจ้าหน้าที่ เอ็ม ไอ ซิก นะคะแล้วก็เขียนในบันทึกของตัวเอง แล้วรัฐบาลอังกฤษก็ไม่มีการออกมาโต้แย้งสิ่งที่เซอร์ ปีเตอร์เขียนก็คือเขาบอกว่าเขาได้รับคำสั่งจากรัฐบาลว่าหาก เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดกับวอลเลซซิมสันเนี่ยถูกจับตัวจากนาซีเยอรมันจริงแล้วไม่สามารถที่จะช่วยกลับได้เนี่ยสามารถอนุญาตให้ยิงทั้งสองคนทิ้งได้ทันทีก็คือ ไม่เสี่ยงที่จะให้ทั้งสองคนเนี่ยไปอยู่ในมือของเยอรมันเรียกว่ามันรุนแรงขนาดนั้นเลยนะคะ ก็ ในขณะเดียวกันที่ออกคำสั่งอันนั้นไป วินสตันเชอร์ชิลก็ทำอีกทางหนึ่งด้วยการส่งโทรเลขโดยตรงไปที่เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดนะคะ แล้วก็บอกว่าในฐานะที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเขามี ranking ที่สูงกว่าเพราะว่าเขามีการแต่งตั้งให้เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเป็นผู้ว่าการบาฮามาสถูกไหมคะด้วยฐานะที่เขาเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ย ขอสั่งให้เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ย ไปที่บาฮามาสในทันทีถ้าขัดคำสั่งเนี่ยจะถูกจับและถูกลงโทษตามวินัย นั่นเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็โกรธมากเลยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะก็ต้องไปเพราะว่าความสัมพันธ์ของพระองค์กับเยอรมันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันน่าสงสัยอยู่แล้วอย่างเช่นตอนที่พระองค์หนีออกมาโดยกระทันหันเนี่ย มันก็แน่นอนว่าของบางอย่างพระองค์ก็ทิ้งไว้อยู่ที่บ้านที่ที่แมนชั่นที่ฝรั่งเศสเนี่ยแต่ปรากฏว่า เยอรมันเนี่ยอนุญาตให้พระองค์เนี่ยสามารถส่งสาวใช้เนี่ยไปเก็บของใช้บางส่วนได้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำอะไรก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นมันแสดงถึงความใกล้ชิด หลังจากนั้นพระองค์ก็เลยต้องยอมไปนะคะด้วยความคำสั่งของวินสตันเชอร์ชิลซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ของสองคนนี้มันแย่มากแต่ว่าเล่ากันว่าในภายหลังก็คืนดีกันได้นะคะแต่ในช่วงนั้นพระองค์ก็จำใจ ต้องออกเดินทางไปที่บาฮามาส แล้วก็ไปเป็นผู้ว่าการอยู่ที่นั่น แต่ว่าพระองค์ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ตามบันทึกก็คือวันๆก็ตีกอล์ฟ ส่วนวอลเลซซิมสันเนี่ยเขาก็มีความชื่นชอบในเรื่องของ สังคมอยู่แล้ว เขาก็ไปทำ กิจกรรมหรือองค์กรการกุศลต่างๆ ก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยพระองค์ก็ไปเยือนสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วพระองค์ก็ให้สัมภาษณ์ที่นิวยอร์ก แล้วก็พูดประโยคประมาณที่ว่าถ้าอังกฤษอะ สู้เยอรมันไม่ไหวก็เจรจาสันติภาพซะ วินสตันเชอร์ชิลก็โกรธมากส่งโทรเลขมาบอกว่า พระองค์พูดอะไรต้องระวังคำพูดนะ เพราะว่า มันพูดอย่างนี้มันมันเสียหายต่อประเทศนะคะ นี่ก็คือเป็นบุคลิกของพระองค์ที่พูดอะไรไม่ระวังนะคะ หลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงเนี่ยเยอรมันพ่ายแพ้พันธมิตรก็ บุกเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปค้นเจอเอกสารที่ วังแห่งหนึ่งซึ่งชื่อมาบวก ถึงได้เรียกเอกสารชุดนี้ว่ามาบวกไฟล์นะคะ เป็นเอกสารโทรเลขทั้งหมด แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดกับ นาซีเยอรมัน ในนั้นเนี่ยแบบละเอียดมากเลยว่าพระองค์มีความคิดความเห็นความอ่านอย่างไรอย่างเช่น ครั้งหนึ่งเนี่ยพระองค์เคยพูดกับทูตสเปนนะคะ เมื่อตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ที่ตอนนั้นอังกฤษรบกับเยอรมันอยู่เนี่ย พระองค์พูดประมาณที่ว่าถ้าการบอมอังกฤษได้ผลดี อาจจะนำมาสู่สันติภาพ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ ไม่ต้องคิดว่าพระองค์เป็นกษัตริย์นะ แค่คิดว่าพระองค์เป็นคนอังกฤษธรรมดาคนหนึ่ง แต่ว่าความคิดว่าถ้าเกิดว่ามีการบอมอังกฤษแล้วมีคนล้มหายตายจาก แล้วมันจะทำให้สู่สันติภาพได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันโหดร้าย แล้วพระองค์ก็ไม่ใช่เป็นคนธรรมดานะคะ พระองค์เคยเป็นกษัตริย์นะคะ หน้าที่ของพระองค์ก็คือพระองค์จะต้องดูแล ทุกสุขของคนในประเทศ แต่พระองค์กลับพูดอย่างนี้มันจึงเป็นคำพูดที่มันร้ายแรงนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ ที่เราเล่าถึง Operation Willy เนี่ยมันก็มาจากมาบวกไฟนี่แหละค่ะ ที่ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วมาบวกไฟเนี่ย ในเวลานั้นเนี่ยเชอร์ชิลกับไอเซนฮาวเนี่ย ประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยก็พยายามที่จะ ไม่ให้มีการเผยแพร่นะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะเกิดเรื่องอื้อฉาวทำลายชื่อเสียงเนี่ย แต่ว่า มันก็ไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แต่ก็กล่าวกันว่ามีหลักฐานบางส่วนนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนี่ยก็มีการถูกทำลายทิ้งไปแล้ว เพราะฉะนั้นหลักฐานเนี่ยมันจะค่อยๆถูกเปิดเผย คือถ้าเกิดว่าเปิดเผยออกมาในเวลานั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความวุ่นวาย แต่ในที่สุดนะคะก็มีการเปิดเผยบางส่วนนะคะ โดยมีการเปิดเผยครั้งแรกเมื่อตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็ มาเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งอีกบางส่วนตามมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็อ้างว่าเปิดหมดทั้งหมดที่เหลือนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเก้าสิบหก แต่นักประวัติศาสตร์หลายคนก็ยืนยันว่านี่ไม่ได้เป็นทั้งหมดนะคะ เพราะว่านักประวัติศาสตร์บางคนเนี่ยซึ่งอนุญาตให้เข้าไปดูเอกสารเหล่านี้ได้เนี่ย ได้บอกว่า ปีการเข้าไปดูบางส่วนพอวันต่อมาก็ถูกแจ้งว่าอย่าเพิ่งเข้าไปก็คือคาดว่ามันมีเอกสารบางส่วนที่ไม่สามารถจะเปิดเผยได้ก็มีการเซ็นเซอร์ซะก่อน แต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้ความจริงหลายๆอย่าง ซึ่ง เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพระองค์เนี่ย ไม่ใช่เพียงแต่มีใจแต่เหมือนกับทำสิ่งที่ต้องเรียกว่าทรยศคนทั้งประเทศนะคะ มีคำถามหนึ่งซึ่งมีคนเคยคอมเมนต์นะคะ เปรียบเทียบระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่กับเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด ก็ต้องบอกว่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ย สถานภาพของพระองค์ในตอนนั้นเนี่ยตอนที่พระองค์ไปอยู่ฝรั่งเศสเนี่ย พระองค์มีชีวิตที่สบายนะคะก็คือที่อยู่เนี่ยฟรีแมนชั่นหรูเนี่ยอยู่ฟรีเนื่องจากว่า ครั้งหนึ่งพระองค์เนี่ยเคยเป็นกษัตริย์ของอังกฤษมาก่อนก็มีเพื่อนที่เป็นคนรวยที่เป็นเจ้าของแมนชั่นที่พระองค์อยู่นั่นแหละค่ะก็ให้อยู่ฟรี หลังจากที่เขาขายต่อไปให้กับคนรวยเศรษฐีคนต่อไปเศรษฐีคนนั้นก็ยัง offer ให้พระองค์เนี่ยอยู่ฟรีเพราะฉะนั้นพระองค์ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นแล้วก็เป็นที่เล่ากันว่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นคนประเภทที่ มีความคิดว่าตัวเองเป็นกษัตริย์เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะเลี้ยงดูปูเสือพระองค์ไปอยู่ก็ต้องไปอยู่ฟรีฉันจะ กินหรูอยู่สบายไม่ต้องออกเงินแล้วพระองค์ก็ไม่มีทายาทก็อยู่ด้วยกันสองคนก็เรียกว่าใช้ชีวิตอย่างสบายแล้วเงินปีที่ได้จากพระเจ้าจอร์จที่หกก็ยังได้มานะคะเหมือนกับพระเจ้าจอร์จที่หกก็เหมือนกับแบบ จ่ายเงินให้พระองค์อยู่สบายพระองค์จะได้แบบอยู่อย่างเงียบๆไม่ออกมาให้ข่าวอะไรมากมายเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวอลลิสซิมสันเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของ คนในวงสังคมชั้นสูงที่ฝรั่งเศสนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเธอเป็นคนมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นทุกๆคนก็เหมือนกับแบบเออชื่นชอบเธอเธอเป็นที่ยอมรับในวงสังคมเพราะฉะนั้นชีวิตของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดกับวอลลิสซิมสันใน ฝรั่งเศสเนี่ยก็เรียกว่ากินหรูอยู่สบายไม่มีอะไรต้องน่ากังวลนะคะอีกอย่างหนึ่งยุคสมัยไม่เหมือนกันคือสมัยก่อนเขาอาจจะให้ค่า ในหัวโขนความเป็นกษัตริย์มากกว่าในสมัยนี้นี่คือข้อที่ต่างกันนะคะ ช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยพระองค์ก็อยู่ที่ปารีสนะคะแล้วก็สิ้นพระชนชีพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ได้บันทึกกล่าวว่าพระองค์จากไปอย่างสงบนะคะ เอ่อแต่ยังมีดราม่าตามมาก็คือบางคนก็เขียนเล่านะคะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังบางคนบอกว่า เอ่อวาระสุดท้ายในชีวิตของพระองค์เนี่ย พระองค์ไม่ได้สิ้นพระชนในอ้อมกอดของวอลลิสซิมสันหรือหญิงที่พระองค์รักมากที่สุดแต่พระองค์สิ้นพระชนในอ้อมแขนของพยาบาลรอบดึกซึ่งเข้ามาดูแลแล้วก็บอกว่า คำพูดสุดท้ายก่อนสิ้นลมหายใจพระองค์พึมพำว่าวอลลิส ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ